ไป อ่ะ เนี่ยสายไปไหนเนี่ย สายไปไหน นี่อยู่นี่ พี่ก็ไม่ว่าอะไรเลย น้องได้มากกว่าพี่ เขายังไม่ว่าอะไรเลย เขาได้ไป 500 น้องได้ไป 2,500
พี่ก็เรียกร้องเหมือนกันน่ะ
เรียกร้องอะไร พี่ไม่ได้เรียกร้องเลย พี่
ไม่จริงอ่ะ
พี่บอก
ไม่จริง
พี่บอก
พ่อ พ่อนี่แหละ
พรุ่งนี้พ่อก็โอนให้พี่ไป 2,000 ก็เท่ากัน 2,500
ไม่ ค่าเทอมพี่มากกว่าน้อง ทำไมพ่อไม่โอนให้น้องบ้างอะ
ก็โอนให้เท่ากันนะ 2,500 น้องนี่มันมั่วว่ะ ดูรถได้ด้วย เข้าไปในคลิป อ๋อ เข้าผิดช่องนี่หว่า อันนี้มันคลิปนี่นี่ เข้าผิดละ เอาใหม่
ผิดเหรอ
หืม
เข้าผิดเหรอ
พอจะถ่ายทอดสด อันนี้มันไม่ใช่ทอดถ่ายสด พี่ไปเอาหน้ามาถ่ายหน่อยเนี่ย
โอ๊ย